สำหรับอัปเดตใหม่นะครับวันที่ 27 พฤษภาที่จะมาถึงนี้นะครับมีอัปเดตหลักประมาณ 4 อัปเดตใหญ่นะครับอัปเดตแรกนะครับจะเพิ่มวิหารสุดยอดวีรชนนะครับ อัปเดตที่ 2ครับจะเป็นศึกประจันบานครับคำปฏิญาณแห่งอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับ น่าจะเป็นหมวดใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ส่วนอัปเดตต่อไปเป็นอัปเดตของคุกกี้นะครับเพิ่มคุกกี้ครันช์ช็อกโกชิปนะครับน้องเป็นสายจู่โจมแนวหน้านะครับผมว่าท็อปปิ้งก็ไม่พ้นจากลดความเสียหายแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะเพราะว่าใน arena นะครับถ้าไม่มีท็อปปิ้งลดความเสียหายนี่คือยืนไม่ไหวแน่นอนนะครับสำหรับ rank สูงๆนะครับ อันต่อไปนี่คือดีมากนะครับคือเพิ่มเลเวลของคุกกี้สูงสุดนะครับตอนนี้ก็อัพได้ถึงประมาณเลเวล 70 แล้วนะครับเหมาะกับสายดองลูกกวาดนะครับแล้วก็เหมาะกับการผ่านด่าน PVE นะครับด่าน map 14 มืดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาส่งอัปเดตคร่าวๆเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ